สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังเสียงท่อหมกโอราชบุรีนะครับ อันนี้เราสตาร์ทเครื่องแล้วนะ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับจะได้ยินไหมอ่ะ เนี่ยครับ อ่า อันนี้จะมีตามอกด้วยนะครับ นี่นะฮะตามอกของทางร้านนะครับ นี่ครับ อันเนี้ย ท่อเนี่ยสังเกตนะครับมันจะไม่ติดกับสวิงอาร์มนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปแล้ว ท่อจะโยกเยกโยกเยกเนี่ยครับมันจะมีบูชตัวข้างในเนี่ยครับตัดออกหน่อย ตัดออกหน่อยนะครับมันก็จะไม่โยกละอันนี้จะแน่นแล้วนะครับ อันนี้เป็นเสียงท่อหมกเห็นไหม ได้ยินไหมเอ่ย และนี่เป็นตัวกันร้อนนะครับใส่ได้ตรงรุ่นเลย นะครับ ร้อยสิบไอนะฮะ ส่วนท่อหมกท่อหมกเราจะมีตา ที่เพจ ที่ตาโอราบุรีตรงคอท่อด้วยนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือเสียงท่อหมกได้ยินไหมครับ เดี๋ยวเราจะเร่งให้ฟังนะเร่งให้ฟังหน่อย นี่นะครับ ท่อหมกก็จะประมาณนี้ นะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดซื้อไปแล้วกลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจ จับหรือเรียกอะไรเงี้ยฮะคือผมแนะนำให้เอาใส่ท่อเสร็จแล้วเนี่ย ไปให้ตลอตรวจเลยครับ ให้ทางเจ้าหน้าที่ตลอตรวจนะฮะพอตรวจเสร็จแล้วก็เก็บใบนั้นไว้นะครับไว้ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่ารถเราตลอก็ตรวจผ่านแล้วมาตรฐานคือเสียงไม่เกิน นะครับคือตลอเขาจะรู้นะฮะว่าท่อ ว่าตรวจมาตรฐานท่อเนี่ยคือต้องใช้กี่พันรอบนะครับ นี่นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้โอราชบุรี สวัสดีครับ